ข้อ 7 นะครับ ให้แยกเลขออกมานะครับ เป็น 5 5 A 5 นะครับ ให้มาดูนะครับ เลขฐาน 16 นะครับ ให้มาดูตรงนี้ ฐาน 16 นะครับ เลข 5 นะครับ 0101 นะครับ ข้อนี้ก็ 0101 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ A นะครับ A อยู่ตรงนี้ ให้ดูตรงนี้นะครับ 0110 10 10 นะครับ ตัวนี้เป็น 0101 นะครับ ให้แยกนะครับ เลขออกเป็นอย่างละ 3 นะครับ แบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เป็น 3 อันนี้เป็น 3 อันนี้เป็น 3 นะครับ แล้วก็เอามาเขียนนะครับ เป็น 101 010 101 100 101 ตัวนี้จะแปลงได้เป็นเลขฐาน 2 นะครับ ข้อนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ